ยังจำกันได้ใช่ไหมครับคนไทยก็รอว่าตกลงจะมีมาตรการช่วยซื้อรถไฟฟ้า EV 100% ออกมาไหมปรากฏว่าการประชุมครม.วันพรุ่งนี้น่าจะมีการพูดคุยถึงวาระเรื่องนี้ครับ แพ็กเกจสนับสนุนการใช้รถไฟฟ้าหรือว่ารถ EV 100% เนี่ยมีทั้งการลดภาษีสรรพสามิตภาษีศุลกากรและรัฐบาลยังให้เงินอุดหนุนอีก 150,000 บาทนะครับผ่านค่ายรถยนต์ยี่ห้อต่างๆโดยใช้กรอบวงเงินสำหรับมาตรการนี้ก็ประมาณ 40,000 ล้านบาทครับโดยมีเป้าหมายจูงใจให้ประชาชนเนี่ยหันมาซื้อรถไฟฟ้า 300,000 คันภายใน 5 ปีตั้งแต่ปี 65 ไปจนถึงปี 70 นะครับศูนย์วิจัยกสิกรไทยก็มองว่าในปีนี้เนี่ยยอดขายรถยนต์ EV ในประเทศไทยเนี่ยนะครับน่าจะขึ้นไปอยู่ระหว่าง 4,000 ถึง 5,000 คันเดิมก็คิดว่าจะขายได้เพียงแค่ 2,000 คันเท่านั้นแม้ว่าตัวเลขยอดขายปี 65 จะเป็นสัดส่วนนิดเดียวเอง 0.6% ของยอดขายทั้งปีที่จะมียอดขายรถยนต์รวมในภาพรวมทั้งหมดปีนี้ประมาณ 820,000 คันทีนี้ถ้าเอามาตรการที่ออกมาเนี่ยก็จะกระตุ้นคนซื้อแล้วก็ค่ายรถได้ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะเพิ่มจำนวนนี้ไปในปีถัดๆไปจากยอดตัวเลขขายต่อปีอาจจะเพิ่มขึ้นถึง 25,000 คันภายในปี 2568 นะครับอย่างไรก็ตามครับสิ่งที่จำเป็นต้องมีการพัฒนาควบคู่ไปด้วยคือเรื่องความสะดวกสบายในการเข้าถึงจุดชาร์จไฟฟ้าซึ่งตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคตัดสินใจมากที่สุดนะฮะซื้อไปแล้วต้องมีสถานที่ชาร์จไฟฟ้าให้คล่องแล้วก็สะดวกด้วย